สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ เดือนนี้เข้าสู่เดือนมีนาคมปี 2567 นะคะ เรามาดูกันว่าเดือนที่ 3 ของปีนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เบื้องต้นนะคะใบแรก ชาวราศีธนูได้เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญแน่นอนค่ะคำว่าเด็กถือเหรียญเด็กคือการเริ่มต้นนะคะ เหรียญจะเป็นเงินนะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีธนูเนี่ยคุณมีความคิด ที่จะเริ่มต้นเก็บหอมรอมริบเก็บออม ลงทุน หรือว่าอีกในหนึ่งเลยคือคุณวางแผนการเงินนะเพื่อที่จะอยากได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้คอนโด อยากได้ทอง อยากได้เงินก้อนสักแสน200,000 เงินสดๆต่อปีอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะมีเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 20,000 30,000 แต่แน่นอนละสำหรับบางคนที่มีเงินเดือนเป็น 5-6 หมื่นถึง 70,000 ถึงแสนนั้นก็คงจะไม่ได้ยากมากมายกับการที่จะ เริ่มต้นเก็บเงินตรงนี้ แต่ผู้อ่านขอเอ่ยถึงสำหรับบุคคลที่ มีเงินทุนน้อย เงินเดือนน้อยนะคะ พอดีเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ คุณอยู่อาจจะอยู่ในช่วงของความคิดที่กำลังริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ การพินิจพิเคราะห์พิจารณานะคะ ยิ่งมีสีถ้วยขึ้นมาแบบนี้ นั่นหมายความว่าคุณกำลัง มีความคิดที่จะอยากที่จะเอาเงินตรงนี้ หรือว่าอยากทำอะไร อยากไป มีอะไรสักอย่างเป็นของตัวเอง คุณก็เลยเริ่มต้นที่อยากที่จะเก็บเงินนะคะ ยิ่งมีสี่เหรียญมาอยู่ในตำแหน่งที่ 8 แล้วเราก็นั่นหมายความว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิต คุณถึงแบบเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีธนูต้องรู้จักหวงแหนเงินมากที่สุด นะคะ อาจจะมีคนมาเสนอให้แบบว่า เสนอบ้านเสนอรถเสนอคอนโดในราคาดี นะคะ มันอาจจะทำให้ชาวราศีธนูแบบเรายังไม่เคยคิดที่จะเก็บเงินเป็นก้อนสักก้อนเนี่ยค่ะเดือนนี้แหละค่ะเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ที่จะได้เก็บเงินก้อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยตำแหน่งที่ 6 คุณได้ Ace of Pentacles นะคะตำแหน่งที่ 6 เป็นตำแหน่งของความคิดความอ่านความฝันในอนาคตนะคะ แต่เผอิญได้ราชาโชคขึ้นมาทับตำแหน่งที่ 6 เดือนนี้ผู้อ่านมั่นใจว่าชาวราศีธนูคุณจะมีโชคลาภ หรือบางคนถูกหวย มาแล้ว อย่างน้อยต้องประมาณ หลักหมื่นขึ้นน่ะ คุณต้องได้ หรือเดือนนี้คุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ หลักหมื่นขึ้นเกือบแสน หรือบางคนได้เป็นแสน นะคะ และแถมตำแหน่งปัจจุบันของคุณได้10เหรียญ 10 เหรียญเนี่ยนะคะชาวราศีธนูคุณอาจจะมีการถูกปรับในเรื่องของเงินเดือน ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะถูกปรับขึ้น นะคะอาจจะแบบ 5% 6% 10% ก็ไม่รู้นะคะแต่ผู้อ่านมั่นใจว่าเดือนนี้ชาวราศีธนูรวย นะคะถ้ามองในเรื่องงานนะเอาเรื่องงานก่อนอย่างแรกชาวราศีธนูอาจจะมีคนอื่นมีคนที่รู้จักมีหัวหน้าเก่าเจ้านายเก่า หรือเพื่อนร่วมงานเก่าๆมาชักชวนชาวราศีธนูให้ไปทำงานด้วย หรือชาวราศีธนูอาจจะมองหาหรือพิจารณาอยู่ว่าเอ๊ะ อยากจะเติบโตอยากจะอยู่ตำแหน่งสูงถ้าอยู่บริษัทเดิมอาจจะไม่ค่อยได้เลื่อนตำแหน่งอยากลองปรับเปลี่ยนบริษัทนะคะคุณมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนบริษัทแน่นอนแต่ช่วงจังหวะนี้ถามว่าเป็นยังไงปรับเปลี่ยนบริษัทดีไหมผู้อ่านยังไม่แนะนำเท่าไหร่ รอให้พ้นสักครึ่งเดือนหลังไปก่อนแต่ถามว่าถ้าจะปรับเปลี่ยนเดือนนี้คงไม่ทันเพราะเดือนนี้เดือนมีนา นะคะถ้าคุณจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเลื่อนขั้นตำแหน่งผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะถูกปรับมาตั้งแต่ไม่มกราก็กุมภาแล้วเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณควรจะถูกปรับและอยู่ในตำแหน่งระดับ Manager ระดับ MD GM ได้แล้วหรือระดับ Executive ก็ได้ นะคะเพราะการเงินของคุณรุ่งแล้วค่ะตำแหน่งที่7เนี่ยได้10เหรียญ คุณอาจจะมีเงินเดือนตั้งแต่ 30,000 ขึ้นไป 40,000 ขึ้นไป บางคนเงินเดือนแตะเกือบแสนนะคะ 7-8 หมื่นเลยก็ว่าได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ไพ่อดีตของคุณเนี่ยได้ราชินีเหรียญนั่นหมายความว่าชาวราศีธนูเนี่ยคนเป็นคนที่มีทรัพย์สินมีเงินทองอยู่แล้วบางคนนะ มีบ้านมีรถยนต์เป็นของตัวเองอยู่แล้วถึงแม้จะเป็นติดธนาคารก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่มีความมั่งคั่งในตัวเองอะค่ะนะคะถ้ามองตามพื้นดวงนะชาวราศีธนูเป็นคนที่มีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน นะคะ เรื่องการงานการใช้ชีวิตคุณก็เป็นคนที่มีความมั่นคงคุณมีคน support มีคู่ที่ดีมีคู่ครองที่ดี มีครอบครัวที่ดีเติบโตมาในครอบครัวที่ดีนะคะถ้าพูดตามตรงคือเด็กถือเหรียญน่ะนะคะพื้นเพชาวราศีธนูน่ะ นะคะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ลำบาก นะคะครอบครัวมีอันจะกินนะคะสามารถส่งบุตรลูกหลานเนี่ยเรียนจนจบมหาลัยได้โรงเรียนดีๆจนลูกหลานได้ทำงานดีๆ นะเป็นแบบนี้พื้นดวงเด็กถือเหรียญนะคะ หรือถ้าใครมีลูกเป็นชาวราศีธนูนั่นหมายความว่าชาวราศีธนูเนี่ยโอกาสในอนาคตเขานะคะที่จะได้เป็นเศรษฐีเนี่ยไม่ยากเลยนะคะสังเกตดูไพ่ล้อมรอบไปหมดเลยทั้ง เด็กถือเหรียญ4เหรียญราชาโชคราชินีเหรียญ10เหรียญคือคนรวยนะคะเนี่ยที่มาดูผู้อ่านเนี่ยอนาคตคุณรวยแน่นอน โดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ในวัยช่วงระหว่าง30 ปีขึ้นไปนะยิ่ง40นะคุณมีความมั่นคงแล้วนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของบริษัท หรือว่าได้เป็นระดับหัวหน้าผู้จัดการใหญ่ๆถ้าคนที่อยู่ในวัยประมาณ35ยังไม่ถึง40คุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ และเผลอๆนะผลันตัวเองได้เงินโชคลาภก้อนนั้นผลันตัวเองนะคะเข้ามาทำธุรกิจตัวเองในวัย40ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะจังหวะของคุณเนี่ย40มานะคะ ไม่ใช่40มาละจังหวะปัจจุบันนี่เลยนะกะเหรียญของคุณได้10เหรียญ นะคะนั่นหมายความว่าคุณจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนก้อนใหญ่บางคนเนี่ยต้องการขายคอนโดบางคนต้องการขายบ้านบางคนต้องการขายรถเนี่ยค่ะเงินก้อนตรงนี้จะมาจากอสังหาริมทรัพย์จะมาจากทรัพย์สิน หรือบางคนเนี่ยไม่ได้มองว่าอาจจะขายแต่มีการจะเก็บจะซื้อเพิ่มเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะนี่4เหรียญ4เหรียญอยู่ในตัวเมืองคุณมีโอกาสที่จะได้ซื้อคอนโดในตัวเมืองที่ใกล้ๆรถไฟฟ้าหรือซื้อบ้านที่ติดถนนใหญ่ ในราคาประมาณ 3-4 ล้านขึ้นนะคะมีโอกาสได้ไปกู้หนี้ ที่ธนาคารแล้วมีโอกาสได้ผ่านนะบางคนอาจจะได้ซื้อคอนโดหรือหมู่บ้านในระดับที่แบบโครงการหรูๆระดับแค่ถ้าเป็นโรงแรมก็เป็น3ดาว ถ้าเป็นหมู่บ้านก็ต้องมีพื้นที่ส่วนกลางที่แบบอย่างหรูอย่างใหญ่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเนี่ยกำลังคุยกับ ชาวราศีธนูที่เป็นคนที่มีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินอยู่นะคะธุรกิจเนี่ยปังมากนะคะ ชาวราศีธนูเหมาะที่จะทำงานเกี่ยวกับทางด้านมัณฑนากรตกแต่งภายในตกแต่งภายนอก Interior Exterior อะไรก็แล้วแต่ หรือขายอุปกรณ์พวกก่อสร้างให้กับหมู่บ้านให้กับอาคารสำนักงานให้กับโครงการใหญ่ๆนะคะ ขายหินดินทรายขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะขายอุปกรณ์ตกแต่งคุณเหมาะเพราะว่าอะไรเพราะ The Star กับไพ่ดาบนะคะที่ติดกันตรงนี้ค่ะมันบ่งบอกถึงการที่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จและจะมีลูกค้าเข้ามามากมาย นะคะชาวราศีธนูจะเป็นที่รู้จักยิ่งใครอยู่ในถิ่นที่ไม่ได้ย้ายถิ่นฐานแต่หมายความว่าเป็นคนที่อำเภอนั้นๆจังหวัดนั้นๆแล้วก็เปิดธุรกิจแบบนี้ในพื้นที่ของคุณเองนะคะต้องบอกว่าคุณจะรุ่งมากๆเพราะอะไรเพราะตำแหน่งของคุณเนี่ยได้ Emperor กับ Ace of Pentacles นะคะนั่นหมายความว่ารวย คือคุณมีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองแล้วรวยมากๆอะนะคะตรงนี้ และแถมมีศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองและแถมมีศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว หนุนตัวคุณเองอีกด้วย นะคะต้องพูดแบบนี้เลยผู้อ่านมองว่าชาวราศีธนูอาจจะไปบนบานศาลกล่าวอะไรมาแล้วกลับมาซื้อหวย ถูกหวย กลับมาทำงานได้เลื่อนตำแหน่ง นะคะกลับมาทำอะไรแล้วคือทุกอย่าง มันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นชีวิตชาวราศีธนูต้องบอกเลยว่าเดือนนี้มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ครองด้วย นะเพราะฉะนั้นการเงินคือมาหมดเลยความสำเร็จและมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศได้ไปทำงานกับต่างชาติต่างศาสนา ถ้าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของชาวราศีธนูถ้าคุณอยากทำงานแล้วได้เงินเดือนตั้งแต่หลัก 3-4 หมื่นขึ้นไปคือทำงานกับต่างประเทศค่ะทำงานกับเอกชน The Emperor นะคะหรือบางคนถ้ามองในรูปแบบทางด้านการเรียนนะผู้อ่านมองว่าชาวราศีธนูจะต้องเรียนได้จบปริญญาโทใบหรือ2ใบหรือปริญญาตรี2ใบปริญญาโทก็ต้อง2ใบ นะคะเพอๆนะ ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ นะคะเนี่ยค่ะหรือไม่งั้นก็มีหัวหน้าเจ้านายที่เป็นต่างชาติ สนับสนุนชาวราศีธนูเพราะคุณเป็นคนที่มากความสามารถอะภาษาก็เก่งเนี่ยค่ะการเรียนก็เก่งบุคลิกภาพก็ดี นะคะเป็นที่ต้องตาต้องใจของบุคคลที่พบเห็นนั่นหมายความว่าถ้าคุณเดิน นะคะไปสัมภาษณ์งานสิ่งแรกที่เขาจะชอบคุณเลยก็คือ first impression นะคะจะมองเลยว่าชาวราศีธนูดูดี นะคะมีความมั่นใจดูแล้วดูเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเขาสามารถไม่ว่าชาวราศีธนูจะเรียกเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ตั้งแต่ 30,000 40,000 50,000 ไปจะไม่มีการต่อรองเลยค่ะคุณจะได้เลย และแถมได้ทำงานกับบริษัทยักษ์ใหญ่ดีๆด้วยนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยมีโอกาสได้งานใหม่มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ นะคะได้ท่องเที่ยวบางคนได้ท่องเที่ยวประจำปีนะทำงานบริษัท นั้นๆมานานนะเป็นแบบนั้นนะคะ หรือว่าถ้ามองในเรื่องราวของความรักล่ะ ความรักของครอบครัว คุณได้บุตรที่เป็นคนที่มี อภิชาติบุตรอภิชาติบุตรก็คือเป็นคนที่ เป็นเด็กดีเป็นเด็กที่หาเงินเก่งเป็นเด็กที่มีความโชคดีให้แก่พ่อให้แก่พ่อแก่แม่ให้แก่บุพการี เกิดมาก็คือทำให้พ่อกับแม่มีความเจริญรุ่งเรืองมีเงินหรือคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยถ้าแต่งงานกันนะคะตัวคุณเป็นคนที่มีคู่ดวงสมพงษ์ ก็คือแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วรวย นะคะ จะมีคนมาสู่ขอถ้าคุณกำลังคบหาดูใจกันอยู่แฟนคุณจะมาสู่ขอจะมาแต่งคุณมีโอกาสที่จะได้สินสอด และคุณมีโอกาสที่จะได้บุตรด้วย นะคะใครที่กำลังรอ เจ้าตัวน้อย อยู่คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีภายในเดือนนี้ มีโอกาสได้รับข่าวดีเตรียมตัวเช็คได้เลยค่ะ และแถมมีโอกาสได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ด้วย อย่างที่บอกอะค่ะถ้าใครก็ตามที่ได้ไพ่ Page of Pentacles คุณจะได้ลูกที่ดีจะได้ลูกที่ทำให้บุพการีเนี่ยมีความโชคดีและเขาเติบโตมาก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้าง มีหัวทางด้านการเงินจะเป็นนักลงทุนตั้งแต่เด็กจะหาเงินเก่งหาเงินได้ตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูลัคนาธนูบอกเลยคู่ครองคุณมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินได้แต่งงานคือดวงปังคู่กัน นะคะคบกันอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่จะรุ่งมีแต่จะเขาเรียกว่ารวยไปด้วยกันนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่อายุมากกว่ามีโอกาสได้เจอคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนักธุรกิจมีโอกาสได้เจอคนที่เขามี คือเป็นเศรษฐีคือมีเป็นคนที่มีเงินคุณมีโอกาสได้เจอคนที่มีเงินอาจจะเป็นคนต่างชาติเป็นคนต่างศาสนาเป็นคนที่เอาเงินมาลงทุนในเมืองไทยมาซื้อบ้านในเมืองไทยมาซื้อคอนโดในเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่ นำเงินไปซื้อคอนโดเพื่อลงทุนอย่างเงี้ยค่ะคุณมีโอกาสได้เจอหรือบางคนก็เอาเงินมาลงทุนทำรีสอร์ททำร้านค้าร้านอาหารมาลงทุนแบบนี้หรือเปิดร้านขายพวกออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณมีโอกาสได้เจอคนที่ทำงานทางด้านเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบบ้านขายแบบบ้านหรือว่าขายอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าขายเครื่องตกแต่งหรือว่าขายผ้าม่านอะไรก็แล้วแต่กระจกกระจกอลูมิเนียมอะไรเงี้ยคุณมีโอกาสได้เจอคนแบบนี้แล้วก็มีโอกาสเจอคนที่มีอายุอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าชาวราศีเมษชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินชาวราศีกุม นะคะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลที่ยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่และคุณก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานได้ทรัพย์สินได้เงินก้อนคือเป็นคนที่เข้ามาคุณจะเจอคนนี้แล้วเขาจะ support คุณจะมีทุกอย่างเพราะเขา คุณอาจจะมีโอกาสได้รับมรดกตกทอดหรือว่าเขาเป็นคนที่เอาเงินมาลงทุนในชื่อของคุณเอง แต่งงานกันแล้วก็ลงทุนเปิดบริษัทในนามคุณทำงานไปด้วยกันคุณอาจเผลอๆอาจจะไม่ได้ทำงานกับบริษัทเดิมอาจจะต้องออกมาทำธุรกิจร่วมกันกับคนรักอย่างเงี้ยค่ะคู่ดวงสมพงษ์ ที่ชาวราศีธนูมีโอกาสจะได้เจอ ส่วนคุณผู้ชายไม่ต้องกังวลนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เขาเรียกว่าศีลเสมอกันคนที่เหมือนกันคนที่หาเงินเก่งคนที่ฉลาดคุณจะเจอผู้หญิงที่ฉลาดเข้ามาร่วมใช้ชีวิตด้วยมาแต่งงานด้วยคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวตระกูลดี นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เดือนแห่งชาวราศีธนูเป็นเดือนแห่งความรวยของคุณที่คุณจะต้องโกบโกยและคุณจะเจอแบบนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะดวงโชคลาภแน่นอนซื้อลอตเตอรี่ก็จะถูกหวยซื้อหวยถูกหวยซื้อหุ้นก็ได้กำไรต้องเป็นแบบนั้นนะสำหรับชาวราศีธนูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ ให้กำลังใจชาวราศีธนูแล้วก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างและเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับเดือนหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ